สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PN. S จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราว สุดยอดตำนานกองกลางตัวรุก One Man Club ของสโมสรโรม่า และเป็นหนึ่งในผู้เล่นอิตาลีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ซึ่งตำนานนักเตะกองกลางคนนั้นคือ Francesco Totti Francesco Totti เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ สี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับ Francesco Totti มีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่กรุงโรมของประเทศอิตาลี จากนั้นนะครับ เรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของ Francesco Totti กันดีกว่านะครับ Francesco Totti รับหน้าที่เป็นตำแหน่งของกองกลางและกองหน้า โดยต๊อตติเขาจะเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกเป็นหลัก ซึ่ง Francesco Totti นะครับ กับผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าในช่วงที่ต๊อตติเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับ เขาโดนจับไปเล่นในหลายบทบาทและหลากหลายตำแหน่งมาก เนื่องจากในช่วงนั้นนะครับ ต๊อตติในช่วงที่ลงรับใช้สโมสร เขาต่างผ่านการพบปะการร่วมงานกับผู้จัดการทีมหลายคน โดยแต่ละคนนะครับ ต่างก็มีรูปแบบการเล่นที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นเหตุทำให้นะครับ Francesco Totti เขาต่างได้รับบทบาททั้งกองกลางตัวรุก กองกลางตัวกลางสนาม กองหน้าฝั่งซ้ายและฝั่งขวา หรือแม้กระทั่งกองหน้าตัวเป้าหรือกองหน้าตัวต่ำ โดย Francesco Totti นะครับ เขาเป็นผู้เล่นกองกลางตัวรุกที่มีความสามารถในด้านการควบคุมบอล มีวิสัยทัศน์และมีความสร้างสรรค์ และมีระยะการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยม รวมถึงความสามารถในการกำหนดจังหวะการเล่นในแดนกลาง หรือผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมของเขานั้น ถือได้ว่า เป็นผู้เล่นกองกลางตัวรุกอันดับต้นๆในช่วงยุคของเขาเลย ส่วนในด้านความสามารถในการเล่นตำแหน่งกองหน้าฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของเขานะครับ เขาเป็นผู้เล่นที่มีสไตล์ความสามารถในด้านการเล่นตามเทคนิค และความสามารถในการวางบอลยาวที่แม่นยำ ซึ่งด้วยการเล่นสไตล์นี้นะครับ ต๊อตติ เขาได้กลายเป็นผู้เล่นที่สร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีม โดยเฉพาะผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าอยู่บ่อยครั้ง ส่วนในด้านของตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า หรือกองหน้าตัวต่ำนะครับ Francesco Totti เขาจะเล่นในแบบสไตล์กองหน้าที่ขยันขันแข็งในการวิ่งไล่บอล หรือลงมาช่วยในแดนกลางในการรับบอลหรือต่อบอล โดยต๊อตตินะครับ เขาเป็นผู้เล่นที่ไม่เห็นแก่ตัวหรือหวงบอลในการเก็บบอลไว้กับตัว ซึ่งด้วยคุณสมบัติความสามารถนี้ของเขานะครับ เขามักจะเป็นที่ชื่นชอบของผู้จัดการทีมของเขาเป็นอย่างมาก เนื่องจากเขาสามารถยืดหยุ่นในการเล่นของแผนผู้จัดการทีมได้เป็นอย่างดี ซึ่งทำให้เขามีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับ ต่อการเป็นผู้นำเกมรุกของทีม ซึ่งต๊อตติเขายังมีความเป็นผู้นำของทีมอย่างสูง โดยเฉพาะความซื่อสัตย์ต่อสโมสรของเขานะครับ เรียกได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ ส่วนในด้านลูกนิ่งนะครับ เขาแทบจะรับหน้าที่ลูกนิ่งเกือบทั้งหมดในสนามเลยก็ว่าได้ เนื่องจากเขามีการยิงที่ทรงพลังและแม่นยำทั้งจากในและนอกกรอบเขตโทษด้วยเท้าทั้งสองข้าง แต่ถึงแม้ฟรานเชสโก ต๊อตติ เขาจะเป็นนักเตะที่สุดยอดเพียงใดนะครับ แต่ต๊อตติยังมีข้อเสียหนึ่งอย่างนั่นคือ เขาจะผลีผลามเข้าปะทะโดยที่ไม่จำเป็น เป็นเหตุทำให้โดนกรรมการติเตียนโดยไม่จำเป็น ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของฟรานเชสโก ต๊อตติต่อนะครับ อย่างที่ผมพูดไปในช่วงต้นคลิปนะครับ ว่าฟรานเชสโก ต๊อตติ เขาเป็น One Man Club ของสโมสร ซึ่งความหมายคือ เขาเป็นผู้เล่นที่จงรักภักดี ที่ลงรับใช้ให้กับสโมสรเดียว ตลอดการค้าแข้งในการเป็นผู้เล่นนักฟุตบอลอาชีพ โดยฟรานเชสโก ต๊อตติ เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งต๊อตติขึ้นมาจากทีมระดับเยาวชนของสโมสร สู่สโมสรชุดใหญ่ของสโมสรโรม่า สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลีในช่วงอายุวัย สิบหก ปี โดยฟรานเชสโก ต๊อตติ เริ่มมีบทบาทในสโมสรชุดใหญ่ของสโมสรโรม่ามากขึ้นในช่วงฤดูกาลที่สามของเจ้าตัว โดยในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ฟรานเชสโก ต๊อตติ สามารถแทรกแซงจากการเป็นผู้เล่นตัวสำรอง สู่การเป็นผู้เล่นตัวจริงชุดหลักได้ ซึ่งในช่วงนั้น ต๊อตติต่างได้รับคำชมอย่างมากจากผู้จัดการทีมในตอนนั้น ในฐานะบทบาทกองหน้าตัวต่ำ ซึ่งดูเหมือนเส้นทางการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของต๊อตตินั้นเหมือนจะไปได้สวยนะครับ แต่ในช่วงฤดูกาลถัดมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ฟรานเชสโก ต๊อตติ ได้ประสบปัญหาในการลงเล่นภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างคาร์ลอส เบียงคีผู้จัดการทีมชาวชาติอาร์เจนตินา ซึ่งดูเหมือนรุนแรงถึงขั้น ต๊อตติได้ถูกตัดบทบาทจากดาวรุ่งคนสำคัญของสโมสร และได้ถูกปล่อยตัวให้กับสโมสรซามโดเรียในช่วงมกราคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่อย่างไรก็ตามการยืมตัวของเขาได้ถูกยกเลิกในท้ายที่สุด เนื่องจากแฟรงโกเซนซีประธานสโมสรโรม่าในช่วงนั้นได้ขัดขวางในการย้ายทีมในท้ายที่สุด โดยการย้ายต๊อตติครั้งนี้นะครับ ได้เกิดปัญหาภายในรุนแรงและตึงเครียดถึงขั้นสโมสรได้ประกาศแยกทางกับคาร์ลอสเปียงคีไปในท้ายที่สุด ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ Francesco Totti ภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างสเดเนกเซมาน ผู้จัดการทีมชาวชาติสโลวาเกีย เขาได้ปรับเปลี่ยนบทบาทครั้งยิ่งใหญ่ของ Francesco Totti จากผู้เล่นกองหน้าตัวต่ำ เขาได้ปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นผู้เล่นกองหน้าฝั่งซ้าย หรือปีกทางด้านซ้ายเป็นหลัก ซึ่งสเดเน็กเซมานยังแสดงความสำคัญให้ Francesco Totti ด้วยการมอบเสื้อหมายเลขสิบของสโมสรโรม่า และซึ่งหลังจากนั้นนะครับ ต๊อตติเขาก็สามารถโชว์ฟอร์มในฐานะผู้เล่นฝั่งซ้ายได้อย่างโดดเด่นเป็นอย่างมาก ซึ่งหลังจากนั้นในฤดูกาลถัดมานะครับ หลังจากที่ต๊อตติเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น ผู้จัดการทีมและแฟนบอลและสโมสรได้เห็นพ้องต้องกันในการแต่งตั้ง Francesco Totti ให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของสโมสร และให้กลายเป็นผู้นำกัปตันทีมของสโมสรโรม่าในช่วงนั้น โดยในช่วงที่ต๊อตติได้รับการแต่งตั้งนะครับ เขาอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเอง และยังเป็นสถิติในการกลายเป็นกัปตันทีมอย่างเป็นทางการของสโมสรในเซเรียอาที่อายุน้อยที่สุดในช่วงนั้นเลย และบทบาทสำคัญของ Francesco Totti ในการเป็นสัญลักษณ์ของสโมสรก็ได้เริ่มขึ้น ในช่วงปีคริสตศักราช สองพัน สโมสรโรม่าได้แต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ โดยได้ปลดสเดเน็กเซมาน และได้แต่งตั้งฟาบิโอ คาเปลโล ผู้จัดการทีมชาติชาวอิตาลี โดยคาเปลโลนะครับ ได้ปรับเปลี่ยนบทบาทของต๊อตติอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ต๊อตติได้เปลี่ยนจากกองหน้าฝั่งซ้ายเป็นกองกลางตัวรุก และด้วยการปรับเปลี่ยนบทบาทใหม่ของเขานะครับ เป็นเหตุทำให้ต๊อตติเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม จนทำให้ต๊อตติสามารถครอบครองแชมป์ลีกสมัยแรกของตัวเองมาครอบครองได้สำเร็จ และหลังจากนั้นนะครับ ต๊อตติก็ได้ลงรับใช้สโมสรโรม่าและสร้างความยิ่งใหญ่ด้วยการสร้างสถิติมากมายให้กับสโมสรในเวลาต่อมา โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ฟรานเชสโก ต๊อตติลงรับใช้สโมสรโรม่านะครับ ฟรานเชสโก ต๊อตติเขาพาสโมสรโรม่าครอบครองแชมป์ลีกเซเรียอา ในปีคริสตศักราช สองพัน และพาสโมสรคว้าโคปาอิตาเลียและซุปเปอร์โคปาอิตาลีอย่างอีกละสองรายการ ซึ่งในช่วงที่ฟรานเชสโก ต๊อตติเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ลงรับใช้สโมสรโรม่านะครับ ต๊อตติเป็นผู้เล่นที่ถูกสโมสรใหญ่ทั่วยุโรปได้จับตามองและต้องการให้ย้ายเข้าร่วมสู่ทีม ซึ่งด้วยความสามารถของต๊อตติในช่วงนั้นนะครับ เขาสามารถเป็นตัวจริงให้กับสโมสรไหนก็ได้ในทั่วยุโรป แต่ด้วยความเป็นสโมสรบ้านเกิดและด้วยความรักสโมสรของเขานะครับ ต๊อตติเลือกที่จะลงรับใช้สโมสรโรม่าจนตลอดในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของเขา โดยต๊อตติเขาอยู่ลงรับใช้สโมสรโรม่าได้ถึง ยี่สิบห้า ฤดูกาล และทำประตูให้กับสโมสรถึง สามร้อยเจ็ด ประตู จากการลงเล่นถึง เจ็ดร้อยแปดสิบหก นัดรวมทุกรายการ และด้วยเหตุนี้นะครับ Francesco Totti ก็ได้ถูกสถาปนาให้กลายเป็นตำนานผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลของโรม่า และในช่วงที่ลงรับใช้สโมสร Francesco Totti เขายังถูกขนานนามอีกชื่อหนึ่งว่าเจ้าชายหมาป่าแห่งกรุงโรม ผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของอิตาลี ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของ Francesco Totti ต่อนะครับ Francesco Totti ในนามทีมชาตินะครับ ต๊อตติลงรับใช้ทีมชาติอิตาลี ซึ่งต๊อตติเขาเปิดตัวในทีมชาติอิตาลีในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยต๊อตติในนามทีมชาตินะครับ ต๊อตติเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงและได้รับการคาดหวังจากแฟนบอลในประเทศอิตาลีตั้งแต่เป็นนักเตะชุดเยาวชนของทีมชาติแล้วนะครับ ซึ่งในทีมชุดเยาวชนในช่วงนั้น ต๊อตติเขาเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นคนหนึ่งในช่วงนั้นเลย โดยหลังจากที่ Francesco Totti ขึ้นมาสู่ผู้เล่นชุดหลักของทีมชาติอิตาลีนะครับ ต๊อตติเขาก็ได้รับการคาดหวังและความหวังจากแฟนบอลในประเทศตั้งแต่ย้ายขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในช่วงนั้นเลย โดยต๊อตติในนามทีมชาตินะครับ ต๊อตติเป็นเหมือนผู้นำการสร้างสรรค์โอกาสในเกมรุกของทีมชาติอิตาลีในช่วงที่เขาลงรับใช้ทีมชาติเลย แต่ต๊อตตินะครับ เขามีปัญหาเรื่องความฟิตและอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดในช่วงที่ลงรับใช้ทีมชาติ และด้วยปัญหาเรื่องความฟิตและอาการบาดเจ็บของเขานะครับ ในช่วงปีคริสตศักราช สองพันหก ต๊อตติจึงได้มีการประกาศในการเลิกเล่นทีมชาติไป ซึ่งด้วยการหายไปจากทีมชาติของต๊อตตินะครับ ทำให้ทีมชาติอิตาลีมีผลงานที่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ในช่วงหนึ่งเลย ซึ่งตามจริงแล้วนะครับ ในช่วงนั้นทั้งผู้จัดการทีมชาติและแฟนบอลทีมชาติอิตาลีได้ต่างเรียกร้องให้ฟรานเชสโก ต๊อตติกลับมาลงรับใช้ทีมชาติอีกครั้ง แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจของต๊อตติได้ โดยต๊อตติได้ให้เหตุผลว่าเนื่องจากปัญหาทางร่างกายที่เกิดขึ้นเป็นประจำ และเพื่อมุ่งความสนใจไปที่การเล่นให้กับสโมสรโรม่าเท่านั้น โดยผลงานเด่นๆของฟรานเชสโก ต๊อตติกับทีมชาตินะครับ ต๊อตติเขาพาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์รายการฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพปีคริสตศักราช สองพันหก และเป็นปีสุดท้ายของเจ้าตัวในการลงรับใช้ทีมชาติ ซึ่งเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช สองพันหก โดยต๊อตตินะครับ เขาลงรับใช้ในนามทีมชาติอิตาลีได้ เก้า ฤดูกาล และลงรับใช้ทีมชาติอิตาลีได้ ห้าสิบแปด นัดรวมทุกรายการ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของฟรานเชสโก ต๊อตติ เจ้าชายหมาป่าแห่งกรุงโรม สุดยอดผู้เป็นตำนานกองกลาง One Man Club ของสโมสรโรม่า และเป็นหนึ่งในผู้เล่นอิตาลีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล และที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกฟุตบอล สำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด ซับสไครบ์ และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ